Wikohball by Ben10ล้มโต๊ะ Channel สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่การพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกประจำวันพุธที่ 15 กันยายน 2564 ครับ ระหว่างลิเวอร์พูลครับ หงแดงวันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนปีศาจแดงดำเอซีมิลาน แข่งขันกันที่แอนฟิลด์สเตเดียมครับ เวลาตี 2ตรงในค่ำคืนนี้ครับ และถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย ก่อนอื่นครับมาดูผลงานในเรื่องของ Head to Head สถิติที่เจอกันนะครับ 4 นัดหลังสุดต้องบอกว่า ลิเวอร์พูลนั้นทำได้ดีกว่านะครับ พวกเขาเอาชนะเอซีมิลานได้ 2-0 ในศึกฟุตบอลกระชับมิตร ICC International นะครับในปี 2016 ในบ้านเนี่ยตบไป 2-0 แล้วก็เล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยตบไป 2-0 เช่นเดียวกันสำหรับ ปาฏิหาริย์ที่ตันบูนะครับ พวกเขาเคยเสมอกัน 3-3 นะครับ แล้วก็เกมนั้นเนี่ยเรียกได้ว่าสร้างประวัติศาสตร์ให้กับสโมสรลิเวอร์พูลอย่างแท้จริง แล้วก็เป็นอีกหนึ่งความทรงจำที่แฟนๆลิเวอร์พูลและก็แฟนเอซีมิลานคงจะลืมไม่ลง วันนี้ครับทั้ง2ทีมกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในศึกฟุตบอล UCL รอบแบ่งกลุ่มหรือว่า Group Stage 32 ทีมมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับผลงาน 6 นัดหลังสุดมาดูนิดนึงแล้วกัน เจ้าบ้านครับพวกเขาเอาชนะได้ถึง 4 เกมเสมอ 2 จากทุกรายการนะครับ โดยล่าสุดบุกไปตบลีด 3-0 เสมอกับเชลซี 1-1 ครับ แล้วก็เล่นในบ้าน เล่นในบ้านเอาชนะเบอร์ลี่ไป 2-0 บุกไปตบนอริช 3-0 ในนัดเปิดสนามครับ ช่วงอุ่นเครื่องก็เอาชนะโอซาซูน่าไป 3-1 แล้วก็เสมอกับบิลเบา 1-1 ในส่วนของฝั่งเอซีมิลานนะครับ 3 นัดหลังในรายการ ในลีกเนี่ยต้องบอกว่าพวกเขาชนะ 3 เกมรวดเกมแรกเนี่ย บุกไปเอาชนะซามโดเรียนะครับ 1-0 เล่นในบ้านถล่มกายาลี่ 4-1 และก็ล่าสุดครับพวกเขาเพิ่งเปิดบ้านเอาชนะลาซิโอมาได้ 2-0 เกมต่อไปครับเอซีมิลานจะทำศึกหนักด้วยการบุกไปเยือนจูเวนตุสสำหรับลิเวอร์พูลครับจะเปิดบ้านต้อนรับคริสตัลพาเลซมาดูกันต่อในส่วนอื่นๆบ้างแล้วกันนะครับในเรื่องของข่าวแน่นอนว่าเจอร์เก้นคล็อปนะครับพอกลับมาลุยในศึกฟุตบอล UCL ครั้งเนี่ยเหมือนกับว่าสายตาของเพชฌฆาตมัน เริ่มทำงานนะตรงที่ว่าเจ้าตัวเขาออกมาให้สัมภาษณ์นะครับหลังจากที่เจ้าหนูฮาวิเอลิออตนะครับที่ต้องเข้ารับการผ่าตัดจากแมตช์ที่โดนปาสคาลซักเนี่ย เข้าอย่างหนักนะครับแต่ว่าก็ยืนยันแล้วว่านักเตะของเขาเนี่ยปลอดภัยดีและเขาก็ยืนยันว่าจะรอให้เอลิออตเนี่ยหายเจ็บกลับมาเพื่อช่วยลิเวอร์พูลในศึกการแข่งขันพรีเมียร์ลีกและก็ UCL อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่คือสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปกล่าวในส่วนของ โมฮัมเหม็ดซาร่าก็เพิ่งจะลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกเป็นเกมที่100เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับส่วนเกมล่าสุดเนี่ยต้องบอกว่าเกมนั้นซาร่าซาดิโอมาเน่แล้วก็ฟาบินโญช่วยกันยิงโค้หนึ่งประตูนะครับทำให้ลูกทีมของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยบุกไปตบนะครับเอาชนะลีดได้ถึงคาบ้าน 3-0 ในส่วนอื่นๆครับลิเวอร์พูลต้องบอกว่าความสำเร็จของพวกเขาเนี่ยเคยผ่านมาแล้วนะเจอร์เก้นคล็อปก็เพิ่งจะคว้าแชมป์ UCL กับลิเวอร์พูลไปแล้วแล้วก็ได้แชมป์พรีเมียร์ลีกไปแล้วแต่การกลับมาลงสู้ศึกในครั้งเนี้ย แมตช์เนี้ยมันสำคัญ ยิ่งกว่าใดๆเลยครับคือลิเวอร์พูลกับเอซีมิลานเนี่ยมีประวัติที่เจอกันและทุกครั้งที่2ทีมเจอกันเนี่ยมักจะใส่เต็มกันตลอดและนี่คือเกมทางการเกมแรกที่พวกเขาโคจรมาเจอกันในรอบประมาณ10กว่าปีนะครับโอเคมาดูกันต่อในส่วนของ เอซีมิลานบ้างนะครับแน่นอนว่านะครับราฟาเอล เลโอนะครับนักเตะตัวเก่งของเอซีมิลานเนี่ยเพิ่งจะกดประตูนะครับในแมตช์ที่เอาชนะ ลาซิโอมาได้รวมไปถึงซลาตัน อิบราฮิโมวิกที่เพิ่งจะ ฉลองครบอายุ 40 ปีเช่นเดียวกันนะในเกมล่าสุดก็เอซีมิลานครับพวกเขาห่างหายไปนานมากๆกับฟุตบอลรายการนี้เรียกได้ว่า 8 ปีเนี่ย ที่หายไปเนี่ยปีนี้พอกลับมาแล้วมาเจอลิเวอร์พูลเนี่ยผมไม่มองว่าน่าจะเป็นเกมที่สนุกมากๆอีกเกมหนึ่งในค่ำคืนวันนี้นะครับหลังจากที่2ทีมเนี่ยเคยเสมอกัน 3-3 หรือว่าปาฏิหาริย์อิตันบูเนี่ยมันเกิดขึ้นนะเรียกได้ว่าเกมนี้หลายๆคนที่ทันเกม ในอดีตจะรู้เลยว่าเกมนี้มีความสำคัญต่อทั้งแฟนๆลิเวอร์พูลแล้วก็แฟนๆเอซีมิลานเป็นอย่างมากนะครับแต่โดยรวมเนี่ยนักเตะของเอซีมิลานก็ไม่ได้มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับเช่นเดียวกับลิเวอร์พูลก็จะขาดแค่อีดอทคนเดียวเท่าที่ผมเช็คมานะ ทีมนิวครับเขาบอกว่า เอลิออตนะครับจะไม่ได้ลงสนามแน่นอน 100% แล้วนิโก้วิลเลียมโรเบโตฟิร์มิโนที่มีปัญหาการบาดเจ็บก็เรียกได้ว่า ดิโก้โจต้าครับจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงอย่างแน่นอนในเกมค่ำคืนนี้รวมไปถึงจอร์แดน เฮนเดอร์สันนะครับที่จะได้ลงมาแทนเอลิออตเพราะว่าเนื่องจากเจ้าหนูเนี่ยบาดเจ็บในส่วนของอาร์ซอนเวเกอร์นะครับแล้วก็ฟาบินโญก็จะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงหลังจากที่ฟีฟ่าเนี่ยปลดแบนนะครับเกี่ยวกับนักเตะบราซิเลียนที่มีการประท้วง walk out สักอย่างหนึ่งนั่นแหละในส่วนของโอลิวิชิลูนะครับแน่นอนว่าวันนี้จะได้ลุ้นเบียดลงตัวจริงกับซลาตันอิบราฮิโมวิกต้องดูว่า เฮดโค้ชของเอซีมิลานจะเลือกจัดตัวอย่างไรนะครับในส่วนของแอนตี้ลูบิกส์นะครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเช่นเดียวกันในส่วนของติโมเอบากายูโก้นะครับหลังจากที่มีข่าวเกี่ยวกับการโดนเหยียดผิวเนี่ยเจ้าตัวก็โดนเปลี่ยนตัวออกไปในช่วงนาที 23 เกมที่พบกับลาซิโอเนื่องจากมีปัญหาการบาดเจ็บนี่คือสิ่งที่ เอซีมิลานน่าจะต้องปวดหัวพอสมควรนะครับในรายของฟิกาโยโทโมรินะครับแล้วก็โรมาโนรีแล้วก็ไมค์แม็กซ์นันเนี่ย3คนเนี่ยน่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเช่นเดียวกันโอเคเรามาดูกันต่อในส่วนของลีกเลนครับลีกเลนเขามองว่าอย่างนี้ครับสถิติที่เจอกันช่วงหลังเนี่ยกลายเป็นว่าลิเวอร์พูลเนี่ยดูดีกว่านะครับแม้ว่าจะเคย เอาชนะมาได้ 2-0 ก็ตามในช่วงของฟุตบอล กระชับมิตรหรือว่าฟุตบอล ICC International Cup แต่ว่าวันนี้เนี่ยระบบทีมของลิเวอร์พูลเนี่ยเขามองว่าดูดีกว่าเอซีมิลานตรงที่ว่าวันนี้เอซีมิลานมาในระบบการ rotation นักเตะ rate ที่เปิดมาเนี่ยลิเวอร์พูลไหลจาก1ลูกไปลูกควบเขาเลยมองว่าวันนี้ลิเวอร์พูลครับเป็นต่ออยู่ 2-1 นะครับหมายความว่าแทงลิเวอร์พูลเนี่ย 1,000 จะได้แค่500นะครับรวมทุนก็เป็น 1,500 rate มันจ่ายอยู่ที่ 1.5 แล้วเขาบอกว่าดิโก้โจต้าอาจจะยิงประตูได้ในเกมนี้เนี่ยจะจ่ายอยู่ที่ 2.20 เท่าแทง1,000ได้ 2,200 รวมทุนนะครับนี่คือสิ่งที่ลีกเลนเขาคาดการเอาไว้มาดูกันต่อนะครับในส่วนของพรีวิวนะครับรายชื่อผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในค่ำคืนนี้ครับ ในฝั่งของเจ้าบ้านครับจะมาในระบบ 4-3-3 ครับผู้รักษาประตูเป็นไอซอนเบเกอร์เซนเตอร์ฮาฟมีฟันได้ยินคู่กับโจเอลมาติปทางซ้ายมีแอนดรูโรเบอร์สันทางขวามีเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนคู่ตรง สามประสานในแนวกลางครับกลางรับเนี่ยตรงกลางเนี่ยจะเป็นฟาบินโยทางซ้ายมีเตโก้คันทาร่าทางขวามีจอร์แดนเฮนเดอร์สันและ3ประสานงานลูกจะมีเดโก้โจต้าซาดิโอมาเน่และก็โมฮัมเหม็ดซาร่า ในส่วนของฝั่งผู้มาเยือนครับเอซีมิลานวันนี้ผู้รักษาประตูจะเป็นแม็กซ์นันครับเซนเตอร์ฮาฟจะมีโทโมริยืนคู่กับโรมาโนรีนะครับทางซ้ายมีเฮอร์นันเดสทางขวามีคาราเบีย คู่ตรงกลางจะเป็นโตนารีนะครับแล้วก็ฟองเคซี่หน้าต่ำจะเป็นดิอาสนะครับทางซ้ายจะเป็นเลโอทางขวาจะเป็นซาเรเมเกอร์และหน้าเป้าจะเป็นโอลิเวียชิลูเอาละฮะ วันนี้ชิลูออกสตาร์ทเป็นตัวจริงสิ่งที่ผมมองว่าวันนี้เอซีมิลานดูแข็งแกร่งนั่นคือคู่ตรงกลางนะครับเจ้าหนูนะครับซานโดโตนารีหรือว่าที่นิวเปโรเนี่ยวันนี้เนี่ยถือต้องบอกว่าในปีนี้นะ เขาเติบโตขึ้นอย่างมากนะครับแล้วก็บัญชาเกมตรงกลางของเอซีมิลานได้ค่อนข้างที่จะเด็ดขาดเรียกได้ว่าเป็นนิวเปโรที่สไตล์คล้ายๆกันทั้งทรงผมและก็หน้าตานะในส่วนของฟองเคซี่ครับแน่นอนว่ากองกลางตัวตัดเกมคนนี้นะครับเขาน่าจะมี Impact กับเกมพอสมควรเช่นเดียวกันการที่ได้2คนนี้มายืนคู่กันแล้วเนี่ยดีโก้โจต้าจะเล่นยากแล้วตรงที่ว่าเพราะเขาจะต้อง เอาตัวเองเนี่ยไปสอดแทรกอยู่ระหว่างตำแหน่งของโทโมริและก็โรมาโนรี ผมมองว่าวันนี้เกมตรงกลางของเอซีมิลานดูดีในระดับหนึ่งนะครับในส่วนของฝั่งลิเวอร์พูลครับแน่นอนว่าตีโก้คันทาร่ากับเฮนเดอร์สันจะได้เล่นเกมรุกแบบฟรีสไตล์แล้วเพราะว่ามีฟาบินโยมายืนเป็นกลางรับให้ส่วนคู่เซนเตอร์เนี่ยจะเป็นโจเอลมาติปยืนคู่กับฟันไดแข็งแกร่งนะครับลิเวอร์พูลเป็นทีมที่รักษา clean sheet ได้3นัดติดต่อกันแล้วนะรวมไปถึงวิงแบ็กที่ได้แอนดรูโรเบอร์สันกลับมานะครับเล่น ขนาบข้างกับอเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยวันนี้เกมทีมของลิเวอร์พูลในบ้านนะผมย้ำเลยว่า ลิเวอร์พูลเป็นทีมหนึ่งที่เล่นฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้ดีมากๆอาจจะเพราะว่าเป็นทีมเดียวในอังกฤษที่ ได้แชมป์เยอะสุดทำให้ศักดิ์ศรีมันเลยค้ำคอและเกมวันนี้เนี่ยผมมองว่าเซนเตอร์ฮาฟของลิเวอร์พูลน่าจะเอาชิรูอยู่ตรงที่ว่าชิรูเนี่ยเคยมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกแล้วแต่ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จแต่ถามว่าจะประมาทได้ไหมก็ประมาทไม่ได้เพราะว่าเรโอกับซาเรเมเกอร์เนี่ยสองคนนี้จะเติมเกมรุกขึ้นมาช่วยชิรูแล้ว ดิอาสเนี่ยจะคอยป้อนบอลให้ชิรูดังนั้นคือพอชิรูโดนโอบปุ๊บ กลายเป็นว่าถ้าปล่อยให้ชิรูมีโอกาสได้จบสกอร์หรือว่าลูกตั้งเตะลูก set piece ที่วันนี้แผนของเอซีมิลานเตรียมมาแล้วว่าจะเล่นบอล cross แล้วก็เลี้ยงไปเอาลูกฟรีคิกบริเวณหน้ากรอบจุดโทษเนี่ยลิเวอร์พูลอาจจะเหนื่อยดังนั้นแอนดรูโรเบอร์สันกับเทนเนสโนอาจจะต้องไม่เตะชงชังหรือแม้กระทั่งฟาบินโยถ้าจะตัดเกมควรจะตัดเกมประมาณครึ่งสนาม ไม่งั้นจะโดนเอซีมิลานโจมตีในเรื่องของลูกกลางอากาศแน่นอนส่วนเอซีมิลานครับแน่นอนว่าโรมาโนรีกับโทโมริจะต้องปวดหัวแน่นอนกับนักเตะอย่างซาดิโอมาเน่ดีโก้โจต้าโมฮัมเหม็ดซาลาห์วันนี้พวกเขาจะเจอนักเตะที่มีความเร็วโจมตีทั้งในเรื่องของลูกกลางอากาศทั้งลูกเรียดแน่นอนว่าดีโก้โจต้าไม่ได้มีจุด จุดอะไรนะจุดแข็งจุดเดียวในเรื่องของความเร็วแต่เขายังสามารถขึ้น take บอลก็ได้ยิงไกลก็ได้หรือว่า tap in ก็ได้นี่คือสิ่งที่คู่เซนเตอร์ของเอซีมิลานน่าจะต้องปวดหัวในส่วนของเกมวิงแบ็คครับคาราเบียกับเฮอร์นันเดสจะเล่นริมเส้นทั้ง2คนนะครับเพื่อเติมเกมรุกไปช่วยชิรูเช่นเดียวกันแต่ว่า ในความหมายผมอะ คือเฮนเดอร์สันกับเตียโก้ก็คงไม่ปล่อยให้คาราเบียกับเฮอร์นันเดสได้เล่นง่ายๆแน่นอนเพราะเขารู้อยู่แล้วว่าแผนของเอซีมิลานวันนี้เป้าก็คือชิลูแล้วถ้าชิลูได้โอกาสบ่อยๆลูกกลางอากาศ อาจจะมั่นใจแหละว่ามีมาติปกับวาจิฟันไดอยู่แต่ลิเวอร์พูลคงไม่ประมาทครับแล้วเกมตรงกลางวันนี้ถ้าฟองเคซี่ตัดเกมได้บ้างนะครับงานของคู่เซนเตอร์เอซีมิลานก็อาจจะเบาลงแต่ถ้าฟองเคซี่เล่นไม่ออก แล้วไม่สามารถตัดเกมจากซาร่าและมานี่ได้เลยเนี่ยวันนี้ก็เหนื่อยส่วนโตนารีนะครับแน่นอนว่าเป็นตัวความหวังของเอซีมิลานเจ้าตัวจะต้องเป็นคนที่จ่าย killer pass หรือวางบอลทำเกมเป็น playmaker ของเอซีมิลานที่ โดนปิดตายไม่ได้แล้วซึ่งผมมองว่าวันนี้ เฮนเดอร์สันน่าจะเล่นลูกหนักใส่โตนารีแน่นอน นะครับแล้วก็ปล่อยให้เตียโก้คันทาร่าเนี่ยไปเชื่อมเกมกับโจต้าแล้วก็มาเน่ในส่วนของฝั่งดีอาร์ตนะครับถ้าวันนี้ บราฮิมดีอาร์ตทำเกมได้แล้วยืนตำแหน่งถูกจังหวะถูกที่ถูกเวลาเนี่ยซาเลเมเกอร์กับเลโอจะเล่นง่ายเลยเพราะว่าถ้าบอลจากข้างหลังมาไม่ถึงข้างหน้าเนี่ยดีอาร์ตก็ต้องลงไปล้วงต่ำแล้วก็พาบอลขึ้นมาบัญชาเกมแล้วว่าจะออกซ้ายออกขวาส่วนชิลูเนี่ย วันนี้ความสำคัญของเขาคือแค่จบสกอร์ให้ได้ นี่คือแผนของเอซีมิลานนะครับแต่ฝั่งของลิเวอร์พูลแน่นอนว่าปีนี้ผมอย่างที่ผมวิเคราะห์ลิเวอร์พูลไปหลายครั้งแล้วเนี่ยผมจะบอกว่านักเตะของลิเวอร์พูลไม่ได้มีดีแค่เรื่องของความเร็วและไม่ได้มีดีในเรื่องของ การต่อบอลที่สวยงามแล้วแต่พวกเขาซ้อมลูก set piece มาเหมือนกัน นี่คือสิ่งที่เจอร์เกนคล็อปเซอร์ไพรส์ผมมากๆนะครับในปีนี้ตรงที่ว่าลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมอีกทีมนึงที่มีดีมากๆในเรื่องของลูกตั้งเตะ ลูก corner ดังนั้นวันนี้เนี่ย rate ที่ลิเวอร์พูลเปิดออกมา1ลูกถึง1ลูกควบเนี่ยผมมองว่าลิเวอร์พูลเกมแรกในศึก UCL เล่นในบ้านแล้วอยู่กลุ่มแข็งกับเอซีมิลานเนี่ย การเก็บ3แต้มในบ้านน่าจะเป็นสิ่งที่เจอร์เก้นคล็อปต้องเน้นเป็นพิเศษต่อมา1ลูกผมมองว่า เพียงพอนะครับเพียงพอที่จะแทงลิเวอร์พูลในค่ำคืนนี้สุดท้ายนี้ครับทีมงานวิเคราะห์บอล by เมมโต Channel ขอเลือกเชียร์ไปที่ลิเวอร์พูลชูชัยนะครับน่าจะบดเอาชนะเอซีมิลานไปได้ด้วยสกอร์2-0พอดีคำนะครับยังไงก็ลุ้นแล้วกันว่าลูกแรกลิเวอร์พูลเนี่ยจะมาในช่วงครึ่งแรกไหมถ้ามาเร็วผมมองว่าลูก2เนี่ยน่าจะมาตามนัดนะครับ สุดท้ายนี้ไม่มีอะไรมากครับก็ขอฝากเอาไว้สำหรับแฟนๆลิเวอร์พูลนะครับให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเบนเทนนมโต๊ะด้วยนะครับก็คือช่องใหม่แล้วนะเป็นวิเคราะห์บอล by เบนเทนโต๊ะ Channel แต่ว่าในกลุ่มเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับคอนเทนต์ก็ยังเหมือนเดิมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วก็สัญญาว่าจะเอาข้อมูลดีๆนะครับมาแบ่งปันแบบนี้จะวิเคราะห์แบบนี้ให้ทุกท่านได้รับชมกันทุกวันแน่นอนส่วนคนที่ต้องการจะเข้ากลุ่มนะครับก็สามารถแอดไลน์มาได้ที่ @wkball ย้ำอีกครั้งว่า @wkball นะครับเข้ากลุ่มฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นนะครับคนที่เล่นเว็บอยู่แล้วดูคลิปนี้นะครับถ้าหากว่าคุณกำลังแทงบอลอยู่คนเดียว คุณไม่มีเวลาหาข้อมูลคุณไม่มีหนังสือพิมพ์ในการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วคุณอยากจะเข้ากลุ่มนะครับอยากจะรับแนวทางฟุตบอลให้คุณแอดไลน์มาหาทีมงานผมได้เลยนะครับผมจะตอบเองทุกคอมเมนต์ทุกแชทแน่นอนแล้วก็มั่นใจว่าผมจะดูแลทุกคนแบบครอบครัวนะครับนี่คือสิ่งที่ผมทำมานานแล้วแล้วก็อยากให้ทุกท่านที่ดู YouTube ช่องนี้นะครับหรือว่าดูผ่านๆหรือว่าดูครั้งแรกเนี่ยลองแอดไลน์เข้ามาก่อนและคุณจะรู้ว่าผมแทงคู่นี้ 50,000 บาทนะครับสุดท้ายนี้ครับยังไงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากเอาไว้ด้วยสำหรับลิเวอร์พูลชูชัยไว้เจอกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ